ทุกคน สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังเด้อจ้าพี่น้อง โดนแล้วล่ะ ประมาณเดือนสองเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง ไปย่างเล่น ไปออกกำลังกายนะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปสวน สวนลุมนี่ล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เคยได้เว้าเด้อพี่น้อง นี่ฮอมแต่มาเว้า บ่ได้เว้าให้ไผฟังเลยจ้ะพี่น้อง เจ้าของน่ะบ่ได้ย่างเด้จ้ะพี่น้อง ไปหานั่งนำโต๊ะนำเก้าอี้ ไปแบบว่าสิไปถ่ายรูปนะจ้ะพี่น้อง สิไปหาถ่ายรูปถ่ายหยังแม่นบ่ แล้วก็ไปนั่ง นั่งแล้วจะไปหานั่งหม้องเก้าอี้เดี่ยวๆ เด้อ อันนี้เตือนภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ถึงคนสิหลายเราก็ต้องระวังเด้อจ้ะพี่น้อง ให้หานั่งหม้องที่คนหลายๆ น่ะมันดีแล้ว อย่าไปหานั่งหม้องที่แบบว่าไกลๆ ผู้คน เพราะว่าเราบ่ฮู้เด้อจ้ะพี่น้องว่า ร้อยพ่อพันแม่แม่นบ่ แนมเบิ่งอาจจะเป็นที่ที่แบบปลอดภัย แต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ความคิดส่วนตัวเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เคยออกมาเว้าอยู่ไส ก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ฮอมแต่ออกมา ฮอมแต่มาเว้า ผ่านมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะ ที่ไปสวน มื้อนั้นไปนั่ง นั่งแล้วก็ถ่ายคลิป ถ่ายรูปนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นบ้านเฮา บ่แม่นบ้านเฮาพี่น้อง บ่แม่นคนไทย แต่ก็บ่อยากเจาะจงว่าเป็นบ้านใด ประเทศใดจ้ะพี่น้อง แต่ก็ทรงแบบว่า บ่ได้แบบว่าให้เขาดอก ทรงแบบว่าเพิ่นก็บ่ปกติแหน่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ทรงบ่ปกติแหน่ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะ เจ้าของอะนั่งอยู่คนเดียว เก้าอี้น่ะคนเดียว ผู้คนน่ะ ต่างคนก็ออกกำลังกายเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อยู่ไกลกันอยู่เด้ เจ้าของอะคิดว่าไปหาหม้องนั่งใกล้ๆ นั่งคนเดียว บ่มีไผเห็นว่าถ่ายคลิป จั่งถ่ายสะดวก ในความคิดส่วนตัวนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เตือนภัยเด้อ แต่ก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นดอก แต่ว่าเจ้าของก็ระวังตัวเจ้าของไว้ในตอนนั้น พี่น้องรู้บ่ ตอนที่นั่งเก้าอี้นะ แนมเบิ่ง แนมเบิ่งซี้ ผู้ชายคนนั้น แนมเบิ่งซี้ ย่างวนไปข้างหลังเก้าอี้ อันนี้ก็เอะใจตกใจ เอ๊ะ เป็นหยังคือต้องมาย่างวนเก้าอี้นำ ย่างใกล้ๆ เลยจ้ะพี่น้อง วนอยู่ข้างหลัง แล้วก็แนมแบบสายตาแบบบ่เป็นมิตร แนมสายตาแบบบ่เป็นมิตร แล้วก็ เราก็เอะใจ เอ๊ะ เดี๋ยวลองเบิ่งดูว่าสิย่างมาอีกบ่ ความเจ้าของอยากลองเบิ่งว่าเป็นหยังบ่ แล้วก็นั่งเบิ่งต่อเด้อจ้ะพี่น้อง เขาก็ย่างวนไป ย่างแบบว่าทำท่าย่างเวียนปุ๊บ แล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ทำท่าแบบ พอเราแนมกลับแม่นบ่ ก็หันหน้าหนี พอเราแนมกลับหันหน้าหนี พอเราเผลอทำท่าเผลอเบิ่งโทรศัพท์ เผลอทำเบิ่งโทรศัพท์ ก็เริ่มจ้องอีกแล้ว จ้องแบบนี้ จ้องแบบนี้ พอเราแนมไปปุ๊บ มันก็หลบปั๊บ หันหน้าปุ๊บ ก็ย่างวนไปวนมาสี่รอบห้ารอบ แต่ตอนนั้นคิดว่าจะถ่ายคลิปอยู่จ้ะพี่น้อง <coughs> แต่ก็ โอ๊ย บ่ถ่ายดอก เลยตัดสินใจย่างออกมา แล้วก็ไปหานั่งหม่องไกลๆ ที่แบบว่าผู้คนที่เขาเจ้านั่ง นั่งหลายๆ คนน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็ยังบ่หนี ผู้ชายคนนั้นก็ยังบ่หนี ยังวนปุ๊บ แต่ว่าในใจคิดว่า เอ๊ะ ที่บ่หนีนี่ เขายืนถ่าหมู่เขาหรือจั่งใด หรืออิหยังบ่ แม่นบ่พี่น้อง เขายืนถ่าหมู่เขาบ่ แต่ก็คิดไปในทางที่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง ในตอนนั้น บ่หนีจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนย้ายโต๊ะมานั่งอยู่หมู่ที่คนหลายๆ ฮู้บ่ เล็งมาแนมเบิ่งอีก เล็งมาจากไกลๆ อะ เล็งมาแนมเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง บ่เคยได้บอกให้ไผฟังเดะนี่ แต่ตอนนั้นก็คิดว่า เอ๊ะ มันบังเอิญหรือเปล่าวะ บังเอิญหรือเปล่าวะ ที่มาเล็งเรา มาแนมเรา แล้วเนี่ยสายตาแบบบ่เป็นมิตรเด้อจ้ะพี่น้อง สายตาแบบบ่เป็นมิตร ถ้าเอาอีหลีเด้อ ถ้าบอกผู้ใดผู้หนึ่งในตอนนั้น คิดว่าเกิดเรื่องแน่ อีหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้เว้าอีหลีเด้ อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์เด้ อันนี้เว้าจากอีหลี บ่แม่นคอนเทนต์เด้ เว้าให้สู่ฟังว่า มันผ่านไปแล้ว 2 เดือน เดือน 2 เดือนแล้ว ก็เลยออกมาเว้า ฮู้บ่ จากที่จุดเดิม ย้ายมาหม่องที่คนหลายๆ เขาก็ยังเล็ง เล็งมา เอ๊ะ มันบ่แม่นบังเอิญแล้ว บ่ได้บังเอิญแล้ว บ่ได้ท่าหมู่ หรือบ่ได้อิหยังแล้ว เดี๋ยวลองย่างไปหม่องใหม่ ลองย่างไปหม่องใหม่ จุดใหม่พี่น้อง จุดใหม่จะเป็นเป้าสายตาบ่ ฮู้บ่พี่น้อง ย่างออกมา วนออกมาแล้ว มันย่างเลาะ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 นำตีข้างออกมา ระหว่างจุดเดิมกับจุดที่อันนี้ย่าง มันย่างตีระยะห่าง มันย่างมาตีคู่ แต่ว่าความไกลอะ มันเล็ง มันเล็ง มันแนมไว้ อันนี้ใจบ่ดีแล้ว ใจบ่ดีแล้ว ก็เลยย่างไปหาแบบว่ากลุ่มที่ผู้ชายเขาเจ้าออกกำลังกายหลายๆ อะ ผู้ชายที่ออกกำลังกายหลายๆ อะ พี่น้อง ก็เลยย่างไปจุดนั้น มันบ่นำ มันบ่ย่างนำก้น บ่ย่างนำก้น มันย่างออกไปด้านหลัง มันย่างไปด้านหลัง ไปทางพี้ วนไปทาง ไปทางด้านหลังค่ะ ไปทางด้านหลัง อันนี้ย่างไปทางด้านหน้า มันฮู้แล้วว่าเฮาฮู้โตแล้ว เฮาฮู้โตแล้ว พี่น้อง มันเป็นตาย้านอีหลีเด้ อันนี้บ่ได้คิดไปเองเด้พี่น้อง ว่าเฮาก็ต้องรู้จักสังเกตไง สังเกตการณ์คนรอบข้าง อันนี้ก็เลยเฮ็ดให้รู้ว่าการนั่งคนเดียว ที่ไกลหูไกลตาคนอื่นน่ะ มันบ่ปลอดภัยจ้ะพี่น้อง มันบ่ปลอดภัย นั่งแบบว่า ถึงเฮาสิบ่รู้จักกันกับเขาเจ้าก็ซ่าง ให้นั่งใกล้ๆ กันอย่างน้อยมีคนเห็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ พี่น้อง หลังจากที่ย่างไปหากลุ่มผู้ชายแม่นบ่ มันก็วนไปข้างหลัง วนไปข้างหลังแล้วมันก็วนออกเลย วนออกไปหน้าสวนเลยพี่น้อง ก็มาบอกไว้จ้ะพี่น้อง ว่าถึงสิเป็นแบบว่าสวนคนหลายๆ แต่ว่าบางคนน่ะก็สิไปนั่งหลบมุมแม่นบ่จ้ะพี่น้อง หามุมส่วนตัวของเจ้าของแม่นบ่จ้ะพี่น้อง ก็ให้ระวังไว้ เพราะว่าคนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคนที่เห็นน่ะบ่แม่นคนบ้านเฮา แค่นั้นแหละพี่น้อง